สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงฝึกซ้อมเทคนิคการวางมือและการใช้ข้อมือที่เรียกว่าฟานยินเพื่อสร้างอารมณ์ให้ผู้ฟังเข้าถึงบรรยากาศของเพลงกู่เจิงได้เป็นอย่างดีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 14 นาฬิกา ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาส ให้อาจารย์ฉางจิ้ง เฝ้าถวายการสอนและฝึกซ้อมกู่เจิงเป็นวันที่ 2 โดยในวันนี้ทรงเรียนรู้เทคนิคการวางมือและการใช้ข้อมือที่เรียกว่าฟานยิน เพื่อที่จะทำให้เสียงสูงขึ้น ได้อารมณ์อ่อนหวานและพริ้วไหว ซึ่งนับว่าเป็นเทคนิคชั้นสูงของการเล่นกู่เจิงที่มีความยาก ต้องใช้เวลาฝึกฝน เพราะนอกจากมือต้องประสานกันแล้ว การใช้แรงของนิ้วในแต่ละเส้นเสียงต้องเหมาะสมด้วย คือไม่แรงและไม่เบาจนเกินไป
You can try from this string to this string, one by one. Slowly. It's hard, soft.
ทั้งนี้เทคนิคฟ้านยินมักจะใช้ในช่วงเริ่มต้นของเพลงที่บรรยายเกี่ยวกับภูเขาหรือแม่น้ำเพื่อโน้มน้าวอารมณ์ของผู้ฟังให้เข้าสู่บรรยากาศของเพลงที่ผู้ฟังสามารถจินตนาการภาพประหนึ่งการโยนก้อนหินเล็กๆลงในน้ำแล้วรอบวงของน้ำค่อยๆแผ่กระจายออกไปเสียงของกู่เจิงก็ค่อยๆแผ่กระจายออกไปเช่นกัน ซึ่งเทคนิคฟ้านยินนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะทรงใช้ในเพลงชุนเจียงฮวาเย่เย่และเพลงช้างเซียงซือหรือความคิดถึงในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 5 ที่จะจัดขึ้นณประเทศไทยกลางเดือนสิงหาคมนี้ จากนั้นเวลา 18:15 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จยังทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งในการพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่นายไช่อู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีน ในการนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับนายวิบูลย์คูสกุลเอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนเกี่ยวกับความเป็นมาของทำเนียบเอกอัครราชทูตและทรงลงพระนามในสมุดเยี่ยมของทำเนียบเอกอัครราชทูต เมื่อนายไช่อู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีนเดินทางมาถึง ได้กราบทูลแสดงความยินดี ถึงการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน ที่ใกล้จะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ และเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีพระอุตสาหะในการฝึกซ้อมกู่เจิง จนประชาชนชาวไทยและจีนได้ประจักษ์ถึงพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี นอกจากนี้ พระบรมวงศานุวงศ์ไทย โดยเฉพาะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีคุณูปการมากมายกับจีน โดยทรงเผยแพร่วัฒนธรรมจีนให้เป็นที่รู้จัก ให้คนไทยมีความเข้าใจชาวจีนมากขึ้นด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระดำรัสตอบถึงการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 5 ว่าทั้งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในการแสดงที่กรุงเทพ และจะมีการแสดงอีก2รอบที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับความสนใจทั้งจากคนไทยเชื้อสายจีนและชาวต่างประเทศเป็นอย่างมาก
พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศจะเสด็จอีกรอบหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะไปแสดงที่ขอนแก่นหนึ่งรอบ แล้วก็ไปแสดงที่หาดใหญ่อีกหนึ่งรอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี้ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ก็ได้รับความสนใจจากคนไทย ทั้งคนไทยที่เป็นเชื้อสายจีน และคนไทยที่เป็นเชื้อสายไทย และแม้แต่ชาวต่างประเทศที่อยู่ไกลถึงยุโรปก็ยังสนใจงานแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนี้ แล้วก็จะมีหลายท่านจะมาชมด้วย
จากนั้นนายไช่อู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีน ถวายของที่ระลึก แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เป็นชุดสแตมป์ที่แสดงถึงความสวยงามของทัศนียภาพของจีน โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานของที่ระลึก และพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่นายไช่อู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีนด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน